อาศัยเรือกสวนไรนา ทำการเกษตรหากินเรื่อยมาพึ่งพาซึ่งกันและกัน วันนี้ถึงยุคใหม่ เรียนรู้วิธีใหม่ นวัตกรรมก้าวนำล้ำไปรับใช้เกษตรกร Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์ Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์ จอบเสียมที่เราเคยถือ ใช้มือถือมาทดแทน ไรนากว้างใหญ่เห็นไปทั่วแดนด้วยอินเทอร์เน็ตที่มี แปลงแสงอาทิตย์ส่อง เป็นไฟฟ้าเก็บสำรอง พลังสะอาดให้เราถือครองพึ่งพาเกษตรตนเอง Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์ Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์ กดสั่งมาเลยแล้วเธอจะรออะไร สั่งมาเลยจะได้รับก่อนใคร ร้านนี้เขาน่าเชื่อถือ คลิกซื้อคลิกหาง่ายได้ ยิ่งดูรีวิวก็ยิ่งมั่นใจได้เครื่องมือเหมาะกับงาน ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ได้รับอย่างว่องไว สะดวกปลอดภัยขอจงมั่นใจเพราะเราเจ้าใหญ่ออนไลน์ Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์ Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์
ยังไม่ได้
On air คือช่องนู้นเริ่ม
สวัสดีครับผมจะมารีวิวเครื่องพ่นยา รุ่น FST มีด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ งั้นเรามาเริ่ม 16 ลิตรก่อนเลย แกะข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง ของแถมที่จะมีก็มีมาก็ ของแถมก็มีมาเท่านี้นะครับ หัวฉีดก็แถมให้มาทั้งหมด 4 หัว วิธีใช้งานนะครับ
อันนี้โชว์หัวในส่วนของตัวของแถมนะคะ ในส่วนของเครื่องพ่นยา 16 ลิตร
วิธีการประกอบนะครับ เอาลูกยาง ตัวนี้ใส่เข้าไปในหัว ต่อสายเข้ากับกลาง เอาหัวออก
อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จุดเด่นของเครื่องพ่นยา 16 ลิตร มีอะไรบ้างคะพี่
คือตัวถังแข็งแรง
เอาค้อนทุบแตกไหม
แตกครับ
แตกใช่ไหม <laughs> หัวอันนี้ในส่วนของตัว 16 ลิตรแถมทั้งหมดกี่หัวคะ
แถม4หัวครับ
มีหัวอะไรบ้าง
คือความแตกต่างของแต่ละหัวคือมันจะออกฝอยออกละเอียดออกถี่ครับ จะออกไม่เหมือนกันจะฟูมากฟูน้อยจะอยู่ที่หัวพวกนี้ครับ
ค่ะ การใช้งานก็ถ้าในส่วนของเกษตรกรสามารถเลือกใช้หัวได้ตามต้องการเนาะทั้งหมดมีทั้งหมด3หัวค่ะ
สี่หัวครับ
4 หัว ทั้งหมด4หัว จะเป็นของแถมมากับในส่วนของตัวเครื่องอยู่แล้วค่ะ
ก่อนใช้งานก็ชาร์จ อย่างน้อย6ชั่วโมงชาร์จทิ้งไว้ก่อนครับก่อนจะใช้งาน ตัวนี้
ชาร์จทิ้งไว้6ชั่วโมงแล้วระยะการใช้งานต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมงคะ
ใช้งานต่อเนื่องได้ตัว16ลิตรจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เป้ 7-8 เป้ครับ
7-8 เป้
ใช่ครับก็คือว่าจะหมด แบตจะหมด
ก็คือ1วันก็ได้อยู่
ประมาณนั้นครับ
ประมาณ 1วันค่ะ
ใช่ครับ
และเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างการใช้งานให้ดูกันนะคะ อันนี้คือเสียงสตาร์ทเครื่อง เฮ้ยมันเบามากเลยพี่เดี๋ยวนะเอาใหม่ปิดก่อนเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง
ใช่ครับ
อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เร่งเบาเร่งแรงครับ ถ้าเราไม่ต้องการเบาเราต้องการแรงทีเดียวเลยเรากดสวิตช์ตัวแดงครับกดลงล่างมันจะแรงไปเลยทีเดียวครับ ก็ไม่มีอะไรครับ จบ 16 ลิตรไปเดี๋ยวเรามาดู 20 ลิตรกันต่อนะครับ ส่วนตัว 20 ลิตรก็ วิธีการใช้งานก็ เหมือนกันครับ 16 ลิตร เหมือนกับ 16 ลิตร แต่ตัวถังจะใหญ่กว่า จะใส่น้ำได้เยอะกว่าครับ ตัว 20 ลิตร ที่แถมมาจะมีหัว ครับ ตัว 20 ลิตรจะแถมมา 5 หัว จะมีหัวนี้เพิ่มมาอีกหัวหนึ่ง ครับ วิธีการประกอบก็เหมือนกับ 16 ลิตร เหมือนเดิมครับ รีดยางใส่
แบบนี้เรียกว่าหัวอะไรคะ
หัวพวกนี้จะละเอียดกว่าหัวพวกนี้ หัวนี้มันจะฝอยกว่าเพราะมีรูเยอะรูออกรูน้ำออกเยอะกว่าครับ
แสดงว่าจุดเด่นของ 20 ลิตรก็คือ 1 ของแถมเพิ่ม
ใช่ครับ
แล้วก็การใช้งานจะได้หลากหลายกว่าอ่า
แล้ว ใช่ครับ ตัวนี้จะมีฟิวส์คือจะตัดถ้ามีปัญหาคือฟิวส์ตัวนี้มันจะตัดระบบมันจะตัดผมแกะฟิวส์ให้ดูนะ
ระบบการทำงานของ20 ลิตรก็จะเยอะกว่า 16 ลิตรขึ้นมาอีก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิว
ฟิวครับ
ที่ 16 ลิตรไม่มีแต่ 20 ลิตรมีนะคะ
ใช่ครับจะมีฟิวอยู่2ตัว
ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรคะพี่
ตัว ถ้ามันจะตัดระบบไฟครับถ้าเกิดว่า มันมีปัญหาลูกค้าสามารถกลับฟิว ก็คือดึงอันนี้ออกแล้วก็ยัดเข้าไปที่เดิมครับเอาอันเก่าออกมา สับที่แทนกัน
อืม
ก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมครับ
โอเค แล้วก็วิธีการสตาร์ทเครื่องของ 20 ลิตร
ครับถ้าเราใช้สวิตช์ตัวเร่งเบาแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้น้ำมันออกเบาออกแรง เราปรับเรากด ขึ้นบนก่อนครับ กดสวิตช์ขึ้นข้างบน แล้วเราก็หมุน สามารถเร่งเบาเร่งแรงได้ ตามความต้องการครับ ส่วนถ้าใดถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้น้ำมันเบาเราต้องการให้น้ำมันแรงเลยเรากดมาข้างล่างครับ ครับ ก็ มีเท่านี้ครับ ต่อไปเราไปดูแบบรูปแบบของ เครื่องพ่นยาแบบน้ำมันกันนะครับ แบบน้ำมัน
ตัวนี้ถังกี่ลิตรคะ
ตัวนี้ถัง 25 ลิตรครับ
5 ลิตร ก็จะใหญ่กว่า 2 รุ่นที่เป็นรุ่นแบตขึ้นมาอีก
ใช่ครับจะใหญ่กว่าและจะไกลกว่า
แล้วรุ่นไหนที่คนนิยมใช้ระหว่างน้ำมันกับแบตอะ
ก็อยู่ที่ประเภทลูกค้าอยู่ที่ประเภทลูกค้าจะใช้งานครับ สำหรับนาข้าว แนะนำให้ใช้น้ำมันดีกว่าครับ
อืม
ถ้าอย่างเป็นพวก ไร่พวกไร่มันพวกไร่อะไรให้ใช้แบตเตอรี่ดีกว่าครับ
ถ้าเป็นนาข้าวคือใช้น้ำมันเหมาะกว่า แต่ถ้าเป็นตามไร่เป็นแบตเตอรี่ความแตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ในความเหมาะสมของการใช้งานของหน้างานแต่ละหน้างานเนาะ
ครับ
สำหรับเกษตรกรมือใหม่หรือคนที่กำลังเริ่มทำก็ลองพิจารณาดูก่อนนะคะ
ครับ ของแถมที่มีมาก็มี
ของแถม
เท่านี้ครับ
ตัวข้างหน้าคืออะไรคะสีเทาๆอ่ะ
สีเทาๆตัวไหนครับนี่ครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้คือ จะมีที่เก็บสาย
อันนี้เป็นรุ่นใหม่
ที่เก็บก้านครับจะรุ่นใหม่ครับใช่ครับไม่ตอนก่อนไม่มีครับแต่ก่อนต้องเหน็บหลังครับ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่แต่ก่อนไม่มี ก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อัตราส่วนผสมอุณหลุกก็
โอเคเห็นละ
มันจะมีบอกมันจะมีตัวขีดบอกอยู่ครับ น้ำมัน 500ใส่ออนตลุก25
500
cc 25 ส่วน 1ครับ
ใส่น้ำมันถึงไหนคะ ลองเลยดีกว่า
เดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า
อันนี้คือ
อันนี้คือน้ำมันเบนซินครับ9195แก๊สโซฮอล์ก็ได้ครับ
อันนี้สามารถใช้น้ำมัน 9195 แก๊สโซฮอล์ผสมได้เลยนะคะ เทให้ได้
500 ซี
500 ซีซี ก็จะมี ระดับแจ้งอยู่เนาะ
ครับ ใส่มันไปก่อน
อันนี้คือแถม 500
อันนี้คือ500 ซีซีครับ
500 ซีซีนะคะ ถ้าเวลาใช้ก็ผสม 500 ซีซี แล้วก็ ผสม
ผสมมันตะลุก2ที
2 ที ผสมน้ำมัน 2 ที
นะครับ
ค่ะ ขนาดเท่าไหร่คะ ปริมาณที่ใส่
จะมีขีดบอกก็คือว่าส่วนผสมที่ตัวถังมาเลยครับ
ให้ถึงระดับที่ 2.5 มันจะมีระดับบอกอยู่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ช่าง ซูมให้ดู
ก็
แล้วก็ผสมเข้ากัน
ผสมให้มันเข้ากันครับ
แล้วก็ใช้งานได้เลย
เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง
ดูสายก่อนว่าแน่นไหม เดี๋ยวมันจะเละเทะ ก่อนที่ใส่น้ำมันเช็คสายที่เราจะใช้งานก่อนนะคะ ว่ามันแน่นไหมบางทีมาจากโรงงาน ตัวเกลียวตัวล็อกข้อล็อกอะค่ะ อาจจะแน่นไม่แน่น อันนี้ต้องเช็คก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ
ใช้ประแจเบอร์13 12ครับ
ใช้ประแจเบอร์ 12 ล็อกตัวด้ามจับนะคะ
ครับ ครับให้แน่น
แล้วก็สาย กับด้ามจับก็ล็อกเข้าหากัน
ครับ
เพื่อเป็นการพร้อมใช้งาน
เช็คหัวครับ ปิดให้มันสนิท
หมุนหัวให้สนิท
ครับ แล้วเสียบสาย
ตัวนี้เป็นทองเหลืองไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นข้อต่อทองเหลืองคือ ลดปัญหาการแตกการรั่วซึม ลดปัญหาตรงนี้ตัดออกไปเลย เพราะว่าเป็นทองเหลืองแท้
ขันให้แน่น
ค่ะ ไขให้แน่น ด้ามจับ
เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ
เดี๋ยวลองเช็คเกลียวตัวล็อกว่าไม่รั่วไม่หลวมทำให้น้ำมันรั่วก็เช็คก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำมันใส่ เอียงด้านข้าง โอเค อ๋อ อันนี้ทดสอบให้ดูนะคะ
ขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องก็มี ตัวนี้คือตัวน้ำมันนะครับ ถ้าอยากจะปิดก็คือว่าให้มันอยู่ด้านข้าง ปรับให้มันอยู่ด้านข้าง แต่ถ้าเกิดเราใช้งานแล้วก็เปิดน้ำมันคือว่าดันขึ้นไปข้างบนครับ อย่างนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องก็เอาตัวโช้คขึ้น
สตาร์ท
ดันตัวนี้ขึ้น แล้วก็เร่งไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้คือตัวเร่ง เราเร่งขึ้นไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ดึง พอติดแล้วเราโช้คลงครับ ตัวนี้คือตัวปิดนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์ปิด ครับ ก็ จบ ไปแล้ว
อีกหนึ่งรุ่น
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูทั้งหมด 3 รุ่นว่า body เครื่องความแตกต่างกันเป็นยังไง ตั้งแต่ 16 ลิตร 20 ลิตร แล้วก็ 25 ลิตรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาทีละตัว ขนาดถัง หน้าตาความสวยความงามต่างกันยังไง
ครับ
อันนี้ก็25 ลิตร แล้วก็ตัวนี้ 20 ลิตร อันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของ พ่นยาทั้งหมด 3 รุ่น ของแบรนด์
SFT ครับ
ของแบรนด์ SFT นะคะ มี 16 ลิตร
ครับ
เป็นแบต 20 ลิตร เป็นแบต แล้วก็ 767 25 ลิตร เป็นน้ำมันค่ะ ก็ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามเพจ Good Morning ก็มาอยากชมอยากอะไรก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เราจะมีช่างหล่อๆคอยแนะนำให้คำแนะนำดีๆ มีทุกอย่าง ถ้าใครต้องการอะไรก็แชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ฝากรายการ Good View ด้วยนะคะ
Good morning, good morning, ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ เราอยู่กับต้นไม้ อาศัยเรือกสวนไรนา ทำการเกษตรหากินเรื่อยมาพึ่งพาซึ่งกันและกัน วันนี้ถึงยุคใหม่ เรียนรู้วิธีใหม่ นวัตกรรมก้าวนำล้ำไปรับใช้เกษตรกร Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ Good morning, good morning ช้อปปิ้งเเกษตรออนไลน์ จอบเสียมที่เราเคยถือ ใช้มือถือมาทดแทน ไรนากว้างใหญ่เห็นไปทั่วแดนด้วยอินเทอร์เน็ตที่มี แปลงแสงอาทิตย์ส่อง เป็นไฟฟ้าเก็บสำรอง พลังสะอาดให้เราถือครองพึ่งพาเกษตรตนเอง Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ กดสั่งมาเลยแล้วเธอจะรออะไร สั่งมาเลยจะได้รับก่อนใคร ร้านนี้เขาน่าเชื่อถือ คลิกซื้อคลิกหาง่ายได้ ยิ่งดูรีวิวก็ยิ่งมั่นใจได้เครื่องมือเหมาะกับงาน ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ได้รับอย่างว่องไว สะดวกปลอดภัยขอจงมั่นใจเพราะเราเจ้าใหญ่ออนไลน์ Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ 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 เราอยู่กับต้นไม้ อาศัยเรือกสวนไรนา ทำการเกษตรหากินเรื่อยมาพึ่งพาซึ่งกันและกัน วันนี้ถึงยุคใหม่ เรียนรู้วิธีใหม่ นวัตกรรมก้าวนำล้ำไปรับใช้เกษตรกร Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ จอบเสียมที่เราเคยถือ ใช้มือถือมาทดแทน ไรนากว้างใหญ่เห็นไปทั่วแดนด้วยอินเทอร์เน็ตที่มี แปลงแสงอาทิตย์ส่อง เป็นไฟฟ้าเก็บสำรอง พลังสะอาดให้เราถือครองพึ่งพาเกษตรตนเอง Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ Good morning, good morning ช้อปปิ้งเกษตรออนไลน์ กดสั่งมาเลยแล้วเธอจะรออะไร สั่งมาเลยจะได้รับก่อนใคร ร้านนี้เขาน่าเชื่อถือ คลิกซื้อคลิกหาง่ายได้ ยิ่งด ดูรีวิวก็ยิ่งมั่นใจได้เครื่องมือเหมาะกับงาน ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ได้รับอย่างว่องไว สะดวกปลอดภัยขอจงมั่นใจเพราะเราเจ้าใหญ่ออนไลน์ Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์ Good morning Good morning Shopping เกษตรออนไลน์